ค่ะ วันนี้ก็มา ทำ มีปลาช่อนทำกะเพราปลาช่อน มารับชมกันนะคะ วันนี้ทอดปลาช่อน ซื้อปลาช่อนมาตัวหนึ่ง ร้อยแปดบาทตัวเนี้ย ย่าก็เลยว่าจะผัดกะเพราราด เพราะว่าย่าปลูกกะเพราเยอะมันออกดอก ย่าก็จะตัดแต่งมันก็เลยต้องเอาใบมา ทำกับข้าวกิน ย่าก็ว่าจะทอดก่อนแล้วก็เดี๋ยวผัด น้ำน้ำกะเพราราดไปเลย ก็ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่พอกินได้ ย่าก็ จะผัดน้ำกะเพรา ราด เนี่ยย่าทอดเรียบร้อยแล้ว ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ อืม ทอดแล้วเดี๋ยว ทำน้ำกะเพราเสร็จก็ราดไปเลย ย่าทอดแล้วย่าก็ไปนั่งดูหนังย่าก็ลืมมันเลยกรอบไปหน่อย <laughs> ย่าใส่กระทะแล้วย่าก็ไม่ได้เฝ้าไง ย่าก็ไปดูหนัง ย่าติดหนังไง ใส่น้ำตาลไป เอา <coughs> ย่าชอบกินหวานไง หวานหน่อยฉุนมากเลย ต้องใส่น้ำหน่อย ใส่ชูรสหน่อย ตามสูตรผัดกะเพราผัดง่ายๆราดไปเลย <coughs> ไม่ไหวฉุนมากเลย <coughs> ไม่ไหวฉุน กิน <coughs> กินพริกขี้หนูแรงมาก ใส่ฟ้าไทยหน่อย อืม ใส่น้ำมันหอย เดี๋ยวต้องตักน้ำมันหอย <coughs> เดี๋ยวจะเค็มใส่นิดเดียวพอ ฉุนมากเลย กะเพราเนี่ยง่ายสุดน่ะ ผัดทำกับข้าวอะไรอ่ะ กะเพรา อันนี้ได้ชิมนะ รสชาติเป็นไง ฉุนมาก โอ้ยไม่ไหว ฉุน ฉุนไอใหญ่โต เพิ่มน้ำตาลอีกหน่อย จะใส่กะเพราละ กะเพราเยอะมาก ย่าจะกินผักกะเพราไง เก็บมาจากต้นนะ เยอะมาก กะเพราแดง กะเพราขาว กินเหมือนกินผักไปด้วย ผัดให้ ใส่เยอะๆเลย ของเราเองต้องใส่เยอะๆ เก็บมาแล้วก็เสียดายอยู่ <coughs> ให้กะเพราสลดก่อน ที่จริงใส่หน่อยก็พอแล้ว แต่ย่าอยากกินกะเพรา เรียบร้อยแล้ว ให้น้ำแห้งอีกหน่อยก็ได้ น้ำเยอะ ย่าไม่ค่อยกินน้ำหรอก ให้เข้า เอาเนื้อปลาไปคลุกเลยดีกว่า เนี่ยเอาเนื้อปลาไปคลุกเลย ปลาช่อนตัว สงสัย ย่าคงจะได้กินคนเดียวนี่แหละ ตัวเนี้ย เพราะว่าเขาคงไม่ได้กินกับย่าหรอก ย่ากินกับข้าวเก่ง กินกับข้าวเปล่าๆอ่ะ ย่าชอบกินกับข้าวเปล่าๆ ย่ากินเก่ง หลานเขาก็ไม่กินหรอก เพราะวันนี้พ่อเขาจะซื้อกับข้าวมา ให้ลูกเขากิน ย่าก็เลยทำกินของย่าเอง พอแล้ว แค่นี้แหละ น่ากินแล้ว อร่อยแล้วด้วย เดี๋ยวย่าจะกินข้าวแล้ว ไม่รอใครแล้ว เพราะว่าเขาไปทำงานเขาเขากลับ เขากลับมืด หลานก็กลับมืด ย่าอยู่บ้านคนเดียว กินข้าวก่อนคนเดียว เรียบร้อยแล้ว อุ้ย หก ปลา กะเพรา ราดปลาช่อน ปลาช่อนกะเพรา วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้แหละค่ะ น้ำหกไง ย่าถือไม่แน่น กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ